ามารถกินอาหารหมาได้ไหมแล้วหมาเนี่ยสามารถกินอาหารของน้องแมวได้ไหมครับ
ถ้าถามว่ากินได้ไหมเนี่ยครับกินได้แต่ไม่ควรจะแบบเป็นระยะเวลานานแล้วก็หรือติดต่อกันถ้าจะกินแก้ขัดชั่วคราวเนี่ยกินได้ครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าแมวกับหมาเนี่ยแมวเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะ
ครับ
แล้วก็หมาเนี่ยจริงๆกินได้ทั้งเนื้อแล้วก็ผักด้วยบ้างนะครับทำให้อาหารแมวเนี่ยเขาจะมีโปรตีนที่สูงกว่าอาหารสุนัข
ครับ อืมครับ
ฉะนั้นถ้าสุนัขกินอาหารแมวในระยะเวลานานๆด้วยโปรตีนที่สูงเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ไตมีปัญหาได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาอาหารน้องหมาไปให้แมวกินมีโปรตีนต่ำแมวก็จะขาดโปรตีนแล้วก็จะมีกรดอะมิโนบางตัวนะครับที่น้องแมวไม่สามารถสังเคราะห์ได้เอง
ครับ ครับ
แล้วก็วิตามินบางอย่างที่น้องแมวไม่สามารถสังเคราะห์ได้เองนะครับซึ่งถ้าน้องแมวกินอาหารหมาระยะเวลานานเนี่ยก็จะขาดพวกกรดอะมิโนพวกนี้พวกทอรีนนะครับหรือวิตามิน
อืม อ่า
A จะทำให้น้องแมวมีปัญหาเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะฮะสายตากล้ามเนื้อหัวใจอะไรพวกนี้ผิดปกติได้
อ่า อืม
ฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมกินได้แค่แบบชั่วคราวเป็นครั้งเป็นคราวได้แต่ถ้าระยะยาวไม่ควร
อืม